เช็คด่วนบัตรคนจน เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แจกทั้งหมด สี่ สิทธิ รับเงินเข้าบัตรคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท กดเงินสดได้ไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเข้าวันไหน ได้รับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ คนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนผ่านเรียบร้อยและยืนยันตัวตนแล้ว จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนได้เลย ซึ่งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเงินโอนเข้าบัตรวันไหนบ้าง และได้รับเงินอุดหนุนส่วนไหนบ้าง มาเช็ครายละเอียดตามไทม์ไลน์ต่อไปนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สามร้อย บาทต่อเดือน สามารถใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม จากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด จำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน โดยผู้มีสิทธิสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ของทุกวัน และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และยืนยันตัวตนผ่านแล้วภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิได้ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ และได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าของเดือนเมษายน ถึงกรกฎาคมทบมาอีก เก้าร้อย บาท ส่วนคนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะต้องรอรับสิทธิในเดือนถัดๆไปหลังยืนยันตัวตนสำเร็จ สอง วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สามารถใช้บริการรถโดยสารสาธารณะดังต่อไปนี้ ในวงเงินรวม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รถเมล์ รถขสมก รถบริษัทขนส่งจำกัดบขส รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที และ Airport Rail Link รถไฟ สาม วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน ใช้เป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ รวมแล้ววันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก มีเงินเข้าบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต่อไปวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิทธิที่ สี่ เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก่อน จึงจะได้รับสิทธิซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ แปดร้อย บาทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน และเงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทโอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หากวันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันหยุดราชการจะโอนเงินให้ก่อนหนึ่งวัน แล้วทีนี้ยังมีประชาชนสงสัยว่า บัตรคนจนยังให้ค่าไฟค่าน้ำฟรีอยู่หรือไม่ ซึ่งบ้านไหนที่มียอดใช้ไฟฟ้าน้ำประปาตามเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนขอรับสิทธิกับการไฟฟ้าหรือการประปาไว้แล้ว ทางกรมบัญชีกลางจะชำระค่าไฟฟ้าและค่าประปาให้กับหน่วยงานนั้นเอง โดยไม่ได้โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ